โอ้ย ไหนแอนแมนอยู่ไหน
อันใหม่
ใช่โล่กัปตันอันใหม่ โหมีสองอันเลย ใช่เปล่า โอ้
มีตัวหาตัวเขียว
ใช่สไปเดอร์แมนด้วยใช่ไหม โอ้โห นี่ไงหน้ากากเดอะฮักลูก นี่ ในกล่องอะ ใช่ป่ะ หน้ากากเดอะฮักเนี่ย เลือกไม่ถูกเลย เลือกไม่ถูกเลย
กัปตันอเมริกาอันใหม่
ใช่อันใหม่ ให้ป๊าป๊าเอากลับบ้านไหม เอากลับบ้านเราไหม เอากลับไปให้ก้าเล่นเอาไหม เอาปะ โอ้โห
อันนู้นแต่อันนู้นเลย
โอ้โห
แต่
อย่าเพิ่งแกะสิลูกที่นี่ของเล่นเยอะแยะเดี๋ยวป๊าหามาให้ดูอีกนะเอาป่ะ ดูไหม เออค่อยๆ จ๋า
ป๊าป๊ามีตัวหา
นี่อะไรอ่ะนี่อะไร
มีสไปแมนด้วย
นี่อะไรลูก
กัปตันแมน
โอ้โห ทำไมเขาตัวใหญ่มากมายขนาดนี้ ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่ไหมครับ
ตัวใหญ่
แต่อย่าไปจับนะนี่สกปรก อันนี้จับได้แล้วป๊าป๊าเช็ดให้แล้ว ตัวนี้เหรอ War Machine ลูก
มันชื่ออะไร
ตัวนี้ชื่อ Iron Man อันนี้ War Machine
อันนี้เป็นชุดกัปตัน
อเมริกาใช่ ยืนรอตัวนั้นเลย ดูซิมีตัวอะไร นี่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  ว้าว โอ้โห โอ้โหตื่น ไทก้าตื่นเต้นมาก นี่อะไรเอ่ย
ไอออนแมน
โอ้โห แล้วนี่ล่ะ คนนี้อะไร
แบ็คแมน
แบทแมน
มีคนตัวฮักสามคน
แล้วนี่ล่ะ คนนี้เขาเรียกซูเปอร์แมน
มีอะไร
โอ้โหตุ๊กตามากมายก่ายกอง วันนี้ป๊าป๊าให้ไทก้าเลือกได้หนึ่งตัวเอากลับบ้านไปเล่นนะ โอ้โห
สวัสดีไทก้า
โอ้โห
ไทก้า มันหนักมากๆเลย